สวัสดีครับผมวันนี้มาอัปเดต เรื่องการแยกมูลออก จากตัวไส้เดือนของบลูเวิร์มนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่ยังไม่ได้ลงไว้นะครับเพราะว่าเนื่องจากไม่ค่อยมีเวลา ช่วงนี้ยุ่งการจัดสวนกับที่บริษัทครับผม วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาทำคลิปต่อนะฮะ ก็วันนี้ก็คือจะ เอาตัวมูลออก นะครับผม เห็นได้ชัดคือฝั่งที่เราโกยไว้เมื่อคลิปที่แล้วฝั่งนี้นะฮะคือมีคลิปที่แล้วเนี่ย มันจะยังเปียกอยู่ใช่ไหมในช่วงนี้ ในตอนนี้ประมาณ2อาทิตย์แล้วครับผมตรงนี้เขาจะเริ่มแห้งแล้ว ส่วนฝั่งตรงนี้ครับผมเป็นมูลที่เขากินเกือบ 100% แล้วหรือ 100% แล้วเนี่ยครับผมเราสามารถเอาออกได้เลยนะครับผม เพราะว่าลูกไส้เดือนอ่ะเขาจะอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันแห้งนะฮะเขาจะลงไปอยู่ตรงที่ bedding ที่เราเติมไว้เมื่อครั้งก่อนนะครับผม อันนี้ก็ออกได้เลยครับ อาจจะมีตัวพ่อแม่พันธุ์หลงอยู่ใน มูลที่เราออกบ้างนะครับผม สักตัว2ตัวหรือมากกว่านั้นอยู่ที่ ปัจจัยของมูลที่เราออกมันจะแห้งประมาณไหนนะฮะ แล้วก็วิธีการรดน้ำด้วยนะครับผม นะฮะก็จะมีพ่อแม่ติดบ้างอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็โยนมาไว้ฝั่งนี้ครับผม นะครับมูลที่ เขากินเกือบ 100% แล้วนะครับผม แต่ถ้าเราทิ้งไว้นานเนี่ย บางที่ก็ แทบไม่ต้องร่อนก็มีครับเพราะว่าไส้เดือนสายพันธุ์นี้เขาจะกินแบบ ไม่เหลือเลยฮะแม้แต่เศษขี้วัวยังไม่เราเห็นเลยนะครับผม ครับผม ครับนี่ที่เที่ยวออกได้นะครับประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ได้อยู่ประมาณ2 โลหรือโลหนึ่งครับผม ถ้าความชื้นหายไปเยอะเนี่ยก็ น้ำหนักจะเบาหน่อยฮะมูลสายพันธุ์นี้ พอเสร็จแล้วนะครับผมฝั่งนี้นะฮะ พอหมดแล้วเราออกหมดแล้วนะครับผมเราก็ ต้องซุยครับผม ซุยกับกอง ซุยกับกองได้เลยครับ ครับผม เสร็จแล้ว ถ้า bedding ยังไม่เยอะพอนะฮะ เราสามารถเติมให้ได้ประมาณครึ่งกระมังแบบนี้นะครับผมครึ่งกระมังแบบนี้ ก็ bedding ที่เตรียมมาก็มาสามารถเทได้เลย ครับผม วันนี้โชคดีครับผมได้ bedding ขี้วัวใหม่ แล้วก็เป็นขี้วัวนมด้วยครับ ปกติที่เลี้ยงมา เจอแต่ขี้วัวกินหญ้าอย่างเดียวเลยครับผม รอบนี้สั่งมาโชคดีมากฮะ แต่ไส้เดือนบลูเวิร์ม ไม่ซีเรียสเรื่องมูลสัตว์ครับสามารถกินได้ทุกมูลสัตว์ครับผมเลี้ยงง่ายสายพันธุ์นี้ เติมประมาณนี้นะครับผม เสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถให้อาหารเสริมได้เลย อย่างเช่นเปลือกผลไม้ต่างๆ แตงโมอะไรนี้นะฮะ เราก็แปะไว้3จุดครับผม เพราะจุดที่ว่างอย่างเช่น ในกรณีที่ ในช่วงที่อุณหภูมิที่มันร้อนอย่างเงี้ยเปลือกแตงโมก็จะร้อนนะครับผม ไส้เดือนก็จะไปอยู่ตามพื้นที่ช่องว่างที่เราไม่ได้เอาแตงโมไปวางไว้อย่างเงี้ย ครับผมโอเคจบคลิปนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามีต่อเดี๋ยวจะมีการอัปเดตมาให้ใหม่นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ